นี่น่ารักมากเลยดูสิ เป็นโปเกบอลเอเชีย
เป็นคอน
นี่หันมาฝั่งนี้เป็นมีซาโตชิสุดหล่อของเราด้วยนะแล้วมันก็ตีได้ด้วย
เอ้ย มีซาโตชิกับปิกาจูซาโตชิ อันนี้ คุณเพื่อนแพ้เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้บีกาจูขุนพลแล้วก็ทิกเก้จะมารีวิวโปเกมอนนะคะ
อืม ของเล่นโปเกมอน
ที่จะ ที่บอกเมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ อ่า เรามาต่อกันเลยนะครับ
อันนั้นเอาไป
เริ่มจากอันนี้ก่อน ครั้งที่แล้วเราเห็นที่เจแปนได้เป็นนาฬิกาใช่ไหม
ใช่เหรอ
มาดูนะคะว่าน้องขุนพลจะได้เป็นอะไร ติดิวติดิวติดิว
โอเค
เหมือนโปเกบอลที่เราขายไหม
Up the thing.
แน่นๆคล้ายๆกันเลยอ่ะ มีสมีสกอตเทปแปะด้วย
No, not good.
กลัวมันเปิด เอาไปใกล้ๆทางนี้นะคะ
No work.
นี่
No works.
อ่ะ เปิดสิ กดปุ่ม
And
กดปุ่มเหมือนกันอ่ะ
two. The cool.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง หันหัน นี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ขุนพลกดฟึบ
Yeah.
นี่ขึ้นมา
Uh, uh-oh. And then the
มันคืออะไรนาฬิกาเหมือนกันนะมั้งลายเดียวกันเลยไหม
no. It's a
อ่ามันเป็นมันเป็นเหมือนแม่เหล็กอ่ะ มันงับแขนได้อ่ะ
มันม้วนได้
อืม อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาออกให้นะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นนาฬิกาจริงๆนะ
อืม อุ้ย มันมีหมายเลขด้วย แต่ว่ามันตั้งยังไงอะเซต เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยตั้ง
อ่า อาศัยก่อน
กางให้ดูก่อน
อ้าว นี่ค่ะ อ่า ยื่นแขนไปนิดนึง อันนี้นะคะ เป็นลายนี่มีหน้าจอด้วย หน้าจอเป็นโปเกบอล แล้วก็มีซาโตชิกับ
No.
ปิกาจู พอดีแขนพลไหมนะ
โอ้ มีซาโตชิเกโคกะด้วย
ไหน
เนี่ย
ว้า
ซาโตชิเกโคกะ
ว ตอนนี้ซาโตชิเกตโคกะจะกลายมาเป็นตัวโปรดของเราแล้ว
แย่แล้ว
นี่ไง เท่มากเลยคุณพล
เหมือนกับซาโตชิน่ะ
เอาไปไว้จับโปเกมอนเลยอ่ะ
เหมือนซาโตชิถือ เหมือนซาโตชิมีมีนาฬิกาแล้วดูเวลาแล้วหลังจากนั้นก็ถือโปเกมอนแล้วก็จับโปเกมอนอยู่ แล้วก็ดูเวลาอยู่ว่าเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> ทำอ่ะ อ่ะทีนี้มันมันมีให้เซตนะคะ
เหมือน
นี่ไง หน้าจอมันมีเซต แล้วก็มี time
ใส่
กดยังไงอ่ะดูสิ
มี hammer เลย
อยู่แค่นี้
ก็คือให้ตั้งเอานี่ไง
This one
มีเลขด้วย ตอนนี้ อ่ะ
This is one.
โอเคก็ได้เป็นแบบนี้
First one.
ชอบไหม น่ารักดีนะ ใส่ไปเที่ยวได้ด้วย
I like.
แม่ขอใส่หน่อยได้ไหม
I like.
ลองดูว่าผู้ใหญ่ได้ไหม
Not good. Not good times. Uh, oh.
เฮ้ย ได้เหมือนกัน
Oh, you know.
โอ้กี่โมงแล้ว โอเค
เก้าโมงแล้วเนี่ย
แต่มันเป็นของพลนะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไว้ดูเวลานะครับ ต่อไปเราจะมารีวิวของชิ้นต่อไปเลย
Okay. Ha, this one is big, but this one is hammer.
Hammer เหรอ เรามาลองดูว่าเป็น hammer จริงหรือเปล่า
Hammer.
แต่ว่ามันต้องเป่าลมนะ
Ah, I can't do it. Oh no, it fell off.
โอ้ยโดนหน้าไหมลูก <laughs> ขอโทษครับ
My mouse.
ก็ออกมาเลย อ๋อนี่ ไง
Oh, come this.
แม่ก็ไม่ได้สังเกตนี่ไงครับ มันมีอยู่บอกว่ามันเป็นอะไร
No, so,
อื ม
so, so. Oh, man.
นี่อ่ะ อันนี้มานี้อ่ะ มันมีจุกให้เป่าลมนะครับ
Not good.
อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวเป่าลมแป๊บนึง
Two and not good.
อ่ะให้พ่อดูก่อน ให้พ่อดูตอนแรกก่อนเป็นแบบนี้ เป็นกลมๆหาอะไรลูก
No, come and sit the Pikachu. Come sit the
อื ม สองด้านเหมือนกัน เอ้ยด้านนี้เป็นปิกาจูตัว เดียว
Look who we have there.
อืม
Little Nitro.
อ่ามา
Pikachu. Pikachu, two Pikachu.
มาเป่าแม่ ก่อน
One Pikachu and one face panda.
ปรากฏว่ามันมีวิธีการเล่นอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ไง
But
มันสามารถทำให้ตรงได้ ถอดออกก็ได้ด้วย นี่ครับ
can take the off the Pokeball.
อ่า แล้วก็ใส่ลงไป นี
And then it can, can take off.
่ เป็นแบบ อย่างนี้เป็นบรรทัดมา แบมือมาทำความผิดโดนตีได้ด้วย
<laughs> Uh, uh, I think it's one.
ไหนพลทำอันนี้ใหม่สิทำยืดใหม่ เออ แล้วทำให้มันงอไง โอ้โห
Hello, hello,
อ่ะ อ่ะให้ตีมือแม่
hello.
ตีแรงๆ
Ah! <laughs> Oh no, you should go.
<laughs>
I should try to get us.
อ๋อมันเอาไว้เล่นได้หลายอย่าง
Oh, you
<laughs> ลายน่ารักดี
Oh, you can show because you have two sides. One, two sides. Two sides. <laughs> One they go one and then one circle away. ตอนนี้นะครับเราเป่าเสร็จแล้วใหญ่มากอ่ะ
ชอบไหมลูก
ชอบ
<laughs> นี่น่ารักมากเลยดูสิ เป็นโปเกบอลเอเชีย
เป็นคอน
นี่หันมาฝั่งนี้เป็นมิซาโตชิสุดหล่อของเราด้วยนะแล้วมันก็ตีได้ด้วย
เอ้ยลูกกัน มีซาโตชิกับปิกาจูซาโตชิอันนี้เป็นซาโตชิกับปิกาจูส่วนอันนี้เป็นปิกาจูอย่างเดียว
ใช่ไหนมาทดสอบซิว่ามันตีดังไหมปุ้ง
โอ้
โอ้ดีอ่ะ คุณคนบอกว่าชอบอันนี้ที่สุดเลย คนตีอะไรอ่ะให้ตีน้องอ่ะ ลองดูซิปิกาจูเตรียมรับนะ อย่านะอย่านะอย่าตีฉันเลยอย่าตีฉันอย่าตีฉันอย่าตีฉันเร็วเร็วตียังเนี่ยตียังเนี่ยตีปิกาจูยังเนี่ยมานี่เร็วเอาไม่ตีสงสัยคุณไม่กล้าตีปิกาจู เอาไปนั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็นี่นาฬิกาแล้วก็ไม่ใช่เราสิพ่อหมุนให้แล้ว พ่ออะไรนะพ่อเซตเวลาให้แล้วนะครับ นี่เซตเวลาตามนี้เลยนะคะ
ปิ กา จู
ฮะ อ่ะเอาใกล้ๆเอาไม่เป็นไรงั้นวางไว้ อืมครับ อ้าว
จ้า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 
อันนี้คือ ของฝากทั้งหมดนะครับที่แม่เอามาฝากน้องขุนพลนะนี่มีตัวนี้ด้วยตัวนี้ชอบมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะไปไหนสวัสดีครับก่อนสิ สำหรับคลิปนี้นะคะรีวิวของเล่นโปเกมอนจาก เซเว่น อิเลฟเว่น นะคะ
ฉันตอบ
ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะพี่ๆทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวจะหาของเล่นมารีวิวอีกนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย